ใช่บ้านเดอะทอยปะ
ใช่น่าใช่
กลับบ้านกันดีกว่า ช่วงนี้เงินน้อยเลยแบบอยากได้จอเอาไว้ต่อเยอะๆอย่างเงี้ยไปแม่งทั้งสองอันเนี่ยแหละ ยกทั้งเคสเลยเอาแม่งหมดอะ
ใช้กูซื้อข้าวต้องทำกูอย่างงี้
เฮ้ยมันจอดำวะกูว่าการ์ดจอมึงแม่งเก่าแล้วล่ะ
หันหลังเท่ๆหน่อยโชว์ลายเสื้อข้างหลัง
คำเตือน วิดีโอรายการนี้ค่อนข้างมีคำพูดที่หยาบคาย เหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และอาจจะมีการแสดงที่รุนแรง คุณไม่ได้เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ เกิดในโรงพยาบาล you know โปรดใช้สมองของคุณดูอย่างมีสติ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดดิ ไม่มีสาระ รับชมเพื่อความบันเทิง พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ พี่น้อง
กด sub ให้กูด้วย เฮ้ยบ้านใครวะ ใช่บ้านเดอะทอยปะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
โน้ป่วนหน่อย เฮ้ยมองกูอะไร รู้จักคนชื่อคิวไหมครับ รู้จักคนชื่อคิวไหม พี่กิวอยู่ไหมครับพี่กิวครับ เฮ้ยมีคอมด้วยว่ะเฮ้ยคอมแรงว่ะพี่กิวพี่
ไม่อยู่อ่ะลองขึ้นไปดูชั้นบนนี่
กิวครับ อ้าว
ไปดูชั้นบนดูชั้นบนเฮีย
มาป่วนบ้านเจเดอะทอย อยู่ปะวะ
โอ้ย
ฮัลโหลเดอะทอยเดอะทอย เอ้จอคอมสวยดีเนี่ยพ่อหนุ่มแหมสวยจริงๆเลยที่บ้านขาดจอคอมพอดีเลยว่ะ
เอออยากได้สองจอ
สักจอหน่อยดีกว่าไป HDMI กับสาย
นี่จอใหม่จอใหม่
จอใหม่จอใหม่กลับบ้านกันดีกว่าสายเสยอะไรพวกนี้เรามีอยู่แล้วเราเอาไปแหละพอดีช่วงนี้เงินน้อยเลยแบบอยากได้จอเอาไว้ต่อเยอะๆอย่างเงี้ยจะได้เอาไปใช้งานอย่างเงี้ยไหนๆก็มาบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนผมใจดีอ่ะเอาไปแม่งทั้งสองอันเนี่ยแหละ
มันไม่อยู่เลย
ต่อคอมเล่นตรงนี้ป่ะ ทำไปเล่นเกมไง
เขาไม่
อยู่ป่ะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับผมไปซื้อข้าวครับ
ซื้อข้าว
เดี๋ยวมาบอกลุงเอามะละกอไปนะ
ครับผม
ครับผม
เห็นไหม
ทำอะไร remap เหรอ
ครับเปล่าทำคลิปปั่นมัน ยกทั้งเคสเลยเอาแม่งหมดอะโชว์ขโมย
ทำล่วงเลย
ยกแม่ง ทดสอบบ้านก่อนแข็งแรงดียอด ปังปังปัง
เฮ้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่ มันดีนะ มันมีอะไรเล่นมั้ง
ขึ้นชั้นบนไปดูห้องมันห้องมันล็อกเอาไว้
ห้องมันล็อกก็
ห้องมันล็อกเอาไว้
ห้องล็อกวะ47ด้วยธรรมดาที่ไหน47รุ่น
อ่ะ
โอ้โห ไอ้นี่ชอบกินของหวานนะเนี่ยมีอะไรบ้างอุ้ยมีหมวกวิไล
อุ้ย รวยแล้วกลับบ้าน
ดูเหรียญมันดิเหรียญ10เหรียญเลยหมูแม่งสะสมเอาโล่จัดเลยโคตรเหลือเลย นี่เหรอห้องนอนกิวแล้วนี่อะไรเนี่ยมันเอาไว้เด้าอ่ะโอ้ยนี่ กำลังดีเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยกำลังดีเลย โอ้ยดีมากเลย
แจกไอ้เหี้ย
ดีอ่ะ โอ้โหดีจัดอ่ะสั่งอะไรมาเยอะแยะวะอันนี้คืออะไร มันคืออะไรวะ
น้ำมันทา
มันคืออะไร
มันคืออะไร
มึงก็บอกว่าคืออะไรแต่มึงไม่เปิดดู
สบู่อะ
น่าจะสบู่
ม้าเปล่าม้าเม็ดใหญ่
หรือไม่ก็เอาไว้ที่ล้างหำมันมาแล้ว
โฟกัสโฟกัส ลงไปเดี๋ยวกูตามไป
เล่นปะเล่นเกมด้วยกัน
เอ้า
แอดแอด
ใช้กูซื้อข้าวต้องทำกูอย่างงี้
แอ ดแอด
ไม่นะ
ไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมมันจอดำวะกูว่าการ์ดจอมึงมันเก่าแล้วละเล่นเดินเท้าก่อนนะเฮียกูไม่คิดเลยนะเพื่อนว่าการมาบ้านมึงเนี่ยกูจะได้นั่งเล่นเกมด้วย
สงสัยไม่ได้อัพไว้ ใช่กูก็ไม่คิดเหมือนกัน
เฮีย
กูก็ไม่คิดเหมือนกัน
ฮะ
กูก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามึงจะทำกับกูอย่างนี้
จุดนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ บ่อตรงนี้รีวิวบ่อบ้านคุณกิว
บ่อใหญ่วะเนี่ย คือเลี้ยงเมกะโลดอนไว้อะ คือมันยังไม่สูญพันธุ์คือบ้านพี่ปลูกเอาไว้อะ
ฮะปลูก
มึงเลี้ยงหรือมึงปลูก
เลี้ยงไว้
ปลูก
เป็นไงบ้างครับต้นมะม่วงต้นนี้
ยังไม่ออกลูกนะเดี๋ยวเพิ่งขโมยนะเดี๋ยวเกิดดราม่า
แต่น่าจะอร่อยมะม่วงแล้วมะม่วงมัน
ไม่รู้มงมันเหี้ยมงโก
ว่ามัน
มงโก
เดี๋ยวมันก็เป็นของกูแล้วเฮ้ยแม่งมีใครมานั่งดิ้งข้างล่างเลยวะแม่งกินมะม่วงตกM100 ขี้แตกขี้แตนเลยมึง
ไอ้เหี้ย มี40 ดีกรีได้
มีคุณเบียร์ขวดนึงคุณกิว
โอ้ย ผมไม่ตกบ่อละ
เฮ้ยกิวถ่ายรูปหน่อยดีกว่าแสงกำลังดีถ่ายตรงนี้แหละเฮ้ย
คือนี่ก็เป็นคือนี่ตอนนี้มันเป็นบ้านกิวนะเว้ยมันแบบว่าเขาเป็นชายหนุ่มผู้แบบว่าติดสันโดษเขาก็แบบชอบอยู่แบบไม่มีหมู่บ้านอะไรเลยนะแม่งอยู่จากนอกตัวเมืองเลยห่างไกลจากความเจริญนะแต่ว่าบ้านมันเจริญจัดเลยนะ
เปิดธรรมชาติ
ก็คือแบบว่าถ้าน็อกเอาท์ขึ้นมาก็รถพยาบาลก็ควักหาให้ทั่วเลยว่าไอ้ส้นตีนนี่แม่งอยู่ไหนวะชอบการดีไซน์ของบ้านหลังนี้มากเลยนะคือแบบว่า โจรนี่แบบคิดแล้วคิดอีกที่จะขโมยอ่ะคือแบบโอ้ให้ตายสิโอ้ให้ตายสิฉันจะขโมยบ้านนี้ฉันจะต้องแหกรั้วทิ้ง จะต้องตัดรั้วจะต้องแบบปีนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความว่าบ้านเนี้ยมันไฮเทคมันจะให้แต่โจรแบบพวกที่แบบสมองแบบน้อยๆพอคิดได้อย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเป็นการออกแบบที่สุดยอดมากวิศวกรเนี่ยแบบโหคือตอนเนี้ยเรียนวิศวะอยู่อ่ะก็แบบว่า ทึ่งอ่ะ กูอึ้งทึ่งกูเสียวเลยมันทำให้กูเสียวซ่านไปยันขั้วหัวหำกูเลย กูแบบโจรนี่ปิดประตูก่อนต้องให้เหมือนใช่ไหมนี่เวลาโจรมาอย่างเงี้ยตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย ลงมาจากรถอย่างเงี้ยโอ้พระเจ้า ตายเถอะ ฉันเข้าบ้านไม่ได้ เขาล็อกประตูไว้โอ้ยฉันเข้าไม่ได้โอ้ จะปีนก็ลำบากจังเลยมันเหยียบยากอ่ะโอ้ แบบอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกติดลบ200 IQ อย่างเงี้ยแต่แบบว่าพวกที่ฉลาดหน่อยก็แบบว่าโอ้ยบ้านล็อกบ้านล็อกโอเคไม่เป็นไร กูเข้าตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงเนี่ย
เป็นไงสุดยอดของวิศวกรการออกแบบรั้วเข้ามาปุ๊บก็เจอเจ้าของบ้านแล้วแทง แม่ง เรียบร้อยเห็นไหม
Easy
เหมือนการทำคลิปนี้โปรโมทให้โจรแม่งมาบ้านในกิวอะ
อย่าขอโลได้
ก็โดยรวมนะมาบ้านมึงครั้งนี้นี่หลังจากที่แบบว่าไม่เคยมาเลยดีกว่า ใช่ไม่เคยมา
เปิดซิง
เปิดซิงครั้งแรกก็หลังจากที่แบบได้ทำคลิปตอนนั้นเขาน่าจะรู้นะว่าไอ้กิวคือใครนะคนได้มาดูอยู่บางคนเขาน่าจะรู้ดีไอ้กิวก็คือคนที่บุกเบิกเรื่องจิมส์กระป๋อง
มีใครจำได้ไหมเนี่ย
จำได้เดี๋ยวมึงมีคนจำมึงได้แหละ
จะไม่ได้ขึ้นให้ดูหน่อย
ไอ้กิวเอาอะไรมา
กระป๋อง น่ารักจังวะ
ไม่ไหว
เฮ้ยมีน้ำด้วย
ตอนนี้มันก็มืดแล้วนาฬิกาไม่ได้ใส่มาด้วยไม่ช่างมันแต่แสงมันมืดแล้วเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อหาโซ่ต่อแล้วเราก็ต้องไปแล้วอ่ะเพื่อนก่อนไปนี่แบบกูอยากจะ
ฝากไว้ความจดจำไว้
ฝากความจดจำไว้ให้กับการมาเยี่ยมครั้งนี้หน่อยคือแบบว่า
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ก็ดีถ่ายก็ดีนะ
ถ่ายรูปถ่ายข้างหลังเท่ๆถ่ายข้างหลัง
ถ่ายอย่างนี้ป่ะ
เอ้ย
แอคหน่อย
อ้าวหนึ่งสองอันนี้เป็นคลิปเลย ในกิ้วหันหลังหน่อยหันหลังเท่ๆหน่อยโชว์ลายเสื้อข้างหลัง
เดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
กูไปแล้ว
ไม่ช่วยเจ้าของบ้านก่อนนะ ไม่ช่วยเจ้าของบ้านก่อน
เฮ้ยช่วยกูด้วย
มาขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ ไอ้เชี่ย
ไอ้ คุณลงไปทำอะไรเจ้าของบ้าน
คาบุกิตกน้ำ
งมหาปลาเหรอ เจ้าของบ้านหิวปลาหิวปลานิล
คาบุกิไปจับแล้ว
นี่ไงลงน้ำแบวดาบฟัน
รองเท้าหายด้วย รองเท้ากูไอ้สัตว์ข้างเดียว
อีข้างจมน้ำไปเลยว่ะแจ็ค
จมตรงไหนอะ
ไม่รู้ เสียรองเท้าอีก
Back in the bag the white
ฝากความจดจำดีๆไว้ เย้ อันนี้ปลาพันธุ์อะไรครับเนี่ยโอ้โหดิ้นด้วยยังไม่ตายด้วย
ปลาตีน เกือบโดนมึงแล้ว
หนักกว่าเดิม อยากได้รองเท้าใหม่อะกิว
สปอนเซอร์เข้าหน่อย
เป็นการเยี่ยมที่ดีมากครับเป็นการเยี่ยมที่ดีนะฮะ ก็ หลังจากผมมาเยี่ยมบ้านคุณกิวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะว่า
กูรู้สึกดีเลยกูรู้สึกดี
กอดหน่อยไหมกอดแจ็คหน่อยโอ้โหรักเพื่อนรักเพื่อน
แจ็คโอ้ไม่นะอ๋ออย่า มาใกล้ฉัน
กูรักมึง
ไม่
รถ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  รักกันนะ น่ารักนะ
น่ารักเลยมุ้งมิ้งอย่าให้มันไปเยือนบ้านใครนะ
กดขี้เลยตัดคลิปดีกว่าตัดจบดีกว่าโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ ก็จบไปกับคลิปนี้นะฮะวันนี้ก็เราก็มาเยี่ยมบ้านคุณกิวนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากได้มาเยี่ยมบ้านเพื่อนเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแต่เพิ่งจะมาดูบ้านมันเพราะว่าบ้านมันไกลมากโอเคจบไปคลิปนี้ฝากไลค์แชร์นะชอบกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฝากติดตาม Facebook IG นะฮะเพจทั้งหลายนะฮะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า let's go.